สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง WongWolfTV นะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันที่เมืองชิซูโอกะประเทศญี่ปุ่นนะวันนี้เราจะเที่ยวรอบๆเมืองชิซูโอกะและวันนี้เราจะเจอกับอะไรบ้างนั้นก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดชมคลิปหน้าทุกคนไปไปลุยกันเลย
Yes sir.
ก่อนอื่นเรามารู้จักจังหวัดชิซูโอกะก่อนนะ จังหวัดเนี้ยมีพื้นที่เป็นอันดับ สิบสาม ของญี่ปุ่นเลย ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด จังหวัดนะ ตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเลแปซิฟิก เป็นจุดชมวิวภูเขาไฟฟูจิที่สวยมากๆหลายจุดเลยนะที่เนี่ย แหล่งปลูกชาเขียวรายใหญ่ที่สุดของประเทศญี่ปุ่นเลยนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปชมภูเขาไฟฟูจิแต่ละจุดเด่นๆของเมืองชิซูโอกะกันเลย ไปกันเลยทุกคน ลุยกัน
นี่ วันนี้คุณลุง มาตามนัด แต่ว่าอาจจะมา แบบปิดหน้านิดนึง แต่ก็ยังพอได้เห็นนะทุกคน คุณลุงมีเสน่ห์มากเลยทุกคน นั่งมองได้ทั้งวันเลยนะ นี่ เห็นเปล่ามีชินคังเซ็นผ่านด้วยตรงนั้นน่ะ โอ้ ยาวเฟ้ยเลย ไปเร็วมาก
สำหรับใครที่เช่ารถนะทุกคนนี่ สามสิบ นิ้วแล้วก็กระเป๋าใบเล็กได้ นี่ วางกระเป๋าได้ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ข้างในสามารถ ใส่ สามสิบ นิ้วได้อีก สามสิบ นิ้วแล้วก็มีเหลือที่ตรงนั้นอีกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็วางกระเป๋า มีกระเป๋ากล้องกระเป๋า สะพายได้ สบายมากเลย Toyota rent a car อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะ อันนี้เป็นรถที่ผมเช่ามาพอดี ก็สะดวกสบายมากครับ
พิกัดแรกก็คือสะพานลอยวิวฟูจิทุกคนอยู่ในเมืองชิซูโอกะนะ ให้ใช้พิกัดว่าฟูจิซังยูมิโนโอฮาชิบริดจจะมีจุดจอดรถอยู่ใต้สะพานเลยเป็นจุดที่จอดฟรีด้วย แล้วก็จะมีคนดูแลเป็นอาสาสมัครแถวนั้นเป็นคนญี่ปุ่นนะทุกคนเขาคอยโบกรถโบกเข้าโบกออกให้อำนวยความสะดวกสุดๆไปเลยแหละ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วิวยอดฮิตนี่ สะพานที่ชิซูโอกะนะ แต่ว่าคุณลุงฟูจิโดนเมฆบังอยู่ ดีมากเลยถ้าใครเช่ารถมาก็จอดปุ๊บเดินมาถ่ายรูปตรงนี้ได้เลย แต่ตอนนี้คุณลุงโดน ลุงฟูจิบังอยู่ เฮ้ยโดน <laughs> คุณลุงฟูจิโดนเมฆบังอยู่ผิด นี่ทุกคนถ้าใครที่เช่ารถนะ มันจะมีที่จอดรถตรงนี้ จุดจอดรถจะอยู่ตรงนี้พอดีเลย ทุกคนนี่ใต้สะพานเลี้ยวไป แล้วก็เข้าไปจอดได้เลยนะ คนตอนนี้เรามาดูคุณลุงฟูจินะบนสะพานที่ชิซูโอกะคุณลุงออกมาให้ดูนิดหนึ่งบรรยากาศดีตรงนี้ แสงกำลังสวยแต่เมฆไปกองอยู่ตรง ข้างบนหน้าคุณลุงหมดเลย <laughs> ตรงนี้วิวสวยทุกคน เมืองชิซูโอกะ ตอนนี้น่าจะประมาณสี่องศานะทุกคน อากาศเย็นมากเลย ดูคุณลุงตรงนั้น เสียดายคุณลุงเอาผ้าปิดหน้าหน่อย <laughs> ทุกคนชิซูโอกะนี่เป็นเมืองที่น่ารักนะเป็นเมือง เมืองที่อยู่ใกล้ติดทะเลของญี่ปุ่นที่สามารถเห็นฟูจิได้ชัดมากๆเลยแต่เสียดายวันนี้คุณลุงอย่างที่บอกอะเมฆบังคุณลุงไปนิดนึง
Yes, sir.
พิกัดต่อมาก็เป็นจุดชมวิวฟูจิกับรถไฟชินคังเซ็นกับทุ่งนานะทุกคน จุดนี้ผมชอบมากๆเลยล่ะ พิกัดให้ค้นหาคำว่า โดยสามารถจอดรถข้างๆทุ่งนาได้เลย ตรงเนี้ยเราจะเจอช่างภาพชาวญี่ปุ่นมารอถ่ายรูปรถไฟชินคังเซ็นกับภูเขาไฟฟูจิเต็มเลยทุกคน มันก็รู้สึกอบอุ่นมากๆเลยนะมองออกไป เรามาทำความรู้จักรถไฟชินคังเซ็นที่ผ่านชินฟูจิแห่งนี้ที่จะเห็นวิวคุณลุงฟูจินะ คือโทไคโดชินคังเซ็นแหละ โทไคโดชินคังเซ็นเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหกสี่ เป็นเส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายแรกของโลกเลย เชื่อมระหว่างโตเกียว นาโกย่า เกียวโต และโอซาก้า ซึ่งในปีนั้นเป็นปีที่มีการแข่งกีฬาโอลิมปิกนะ โดยเส้นทางรถไฟจะเชื่อมต่อเมืองใหญ่ของญี่ปุ่นเกือบทุกเมืองเลยทำให้สะดวกในการเดินทาง เป็นระยะทางรวมกว่า สองพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร และวิ่งด้วยความเร็ว สองร้อยสี่สิบถึงสามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยแหละ โดยปัจจุบันรถไฟชินคังเซ็นก็มีประมาณ สิบ สายเลยนะทุกคน และสำหรับโทไคโดชินคังเซ็น ขบวนเนี้ยจะวิ่งผ่านชิซูโอกะและเห็นวิวคุณลุงฟูจิแบบชัดเจนมากที่สุดเลยล่ะ และนี่ก็คือความพิเศษของรถไฟสายนี้
ทุกคนตอนนี้ผมอยู่จุดที่เขาถ่ายชินคังเซ็นกลางทุ่งนานะ แล้วก็เห็นภูเขาไฟฟูจิ แต่วันนี้มุมเนี้ยคุณลุงแอบอยู่ก็เลยไม่เห็นนะ ดูวิว นี่จะเป็นวิวนี้ครับทุกคน แล้วคนก็จะรอถ่ายอยู่ตรงนี้เต็มเลย รอรถไฟชินคังเซ็นมา เศร้า ทุกคนตรงนี้ชินคังเซ็นจะมาทุกๆสิบนาทีมั้งหรือว่าประมาณห้านาทีก็มาแล้ว แต่มันเร็วมากเลยอะเร็วเร็ว ถ่ายเกือบไม่ทันนะ
Yes, sir.
มาต่อกันเลยทุกคน ต่อไปจะเป็นวิวชิงช้าสวรรค์กับลุงฟูจินะ จุดเนี้ยให้ search คำว่าฟูจิสกายวิว ตรงเนี้ยมีที่จอดรถแล้วก็มีของกินด้วย ใครที่จะมาทานข้าวก็มาแวะตรงนี้ได้นะทุกคน ใกล้กันเลยไม่ห่างจากจุดเมื่อกี้ พิกัดคือร้านกาแฟ Starbucks Coffee นะ ให้ search คำว่า Starbucks Coffee Fujikawa Service นะ ตรงเนี้ยเป็นร้านกาแฟวิวฟูจิ สวยไม่แพ้จุดอื่นเลยนะทุกคน แต่ตรงเนี้ยมันจะต้องขึ้นทางด่วนจากจุดเมื่อกี้นิดนึง ก็คือถ้ามี Easy Card ก็สามารถเข้าทางด่วนได้เลย อันเนี้ยผมมาแวะตอนที่จะกลับโตเกียวแล้วแหละ
Yes, sir.
จากชิซูโอกะเราก็เดินทางมาที่เมืองเล็กๆริมทะเล ชื่อว่าคามากุระนะทุกคน ผมมาจอดรถที่คามากุระ station นะ ก็ค่าจอดตรงเนี้ยจะแพงนิดนึง แต่ก็ดีกว่าเราไปเสียค่าปรับนะทุกคน แล้วก็ซื้อตั๋วรถไฟเอโนเดนนะ ก็แบบเหมาๆอ่ะวันละ แปดร้อย เยน จริงๆผมมาที่เนี่ยมาถึงที่นี่ก็ช่วงบ่ายแล้วนะ มันก็ออกจะไม่คุ้มนะ แต่ก็ไม่เป็นไร คือ แปดร้อย เยนเนี่ยเราสามารถนั่งตลอดทั้งสายของรถไฟเอโนเดนของเมืองคามากุระได้เลยทุกคน
เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟเที่ยวเล่นกัน รถไฟเหมือนเป็นไฮไลท์ของเมืองนี้เลยนะ รถไฟสีเขียว เป็นรถไฟสายที่สวยมากๆ ไปเดี๋ยวเราไปนั่งรถไฟด้วยกันทุกคน ตอนนี้กำลังยืนรอรถไฟ
โดยเส้นทางรถไฟเอโนเดนจะวิ่งเลียบชายฝั่ง ทำให้สามารถชมวิวทะเลทั้งทิวทัศน์ และก็วิวเมืองของคามากุระได้เลยนะ แล้วก็ที่เนี่ยถ้าเราจ่าย แปดร้อย เยน one day pass เราสามารถลงได้ทุกสถานี แล้วก็ขึ้นใหม่ได้ทุกสถานีเลยนะ จุดเด่นของที่เนี่ยที่ฉากในสแลมดังอ่ะเหมือนหลุดมาจากแอนิเมะเลยนะ แนะนำว่าห้ามพลาดเลย จุดถ่ายรูปสแลมดังเหมือนหลุดมาจากอนิเมะเลยทุกคนมันยอดมาก แต่ว่าวันนี้ผมมีเวลาน้อยไปหน่อย ก็เลยไม่ได้ไปจุดนั้นแหละเพื่อนๆทุกคน มารู้จักเมืองคามากุระกันหน่อยนะ ที่เนี่ยอยู่ในจังหวัดคานากาวะ ห่างจากโตเกียวถ้าขับรถยนต์ก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเศษๆเอง อดีตเคยเป็นเมืองหลวงเก่าของญี่ปุ่นด้วยนะ ในช่วงศตวรรษที่ สิบสอง หรือถ้าคิดว่าเป็นปีพศก็คือพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง นะ ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อย นะ แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญก็จะมีพระใหญ่ไดบุสึ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่พระใหญ่ไดบุสึด้วยนะ ประดิษฐานอยู่ที่วัดโคโตคุอิน สร้างเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า หรือว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ปีที่แล้ว ด้วยความสูง สิบเอ็ดจุดสี่ เมตร และหนักถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตันนะ พระพุทธรูปองค์เนี้ยมันเหมือนกับที่จังหวัดลำปาง เพราะว่าจังหวัดลำปางอ่ะเอาแบบมาสร้างนะ ก็คือที่วัดดอยพระฉาน ถ้าใครไม่อยากมาเที่ยวไกลที่ญี่ปุ่น ก็ไปเที่ยววัดดอยพระฉานก็ได้นะ มันก็เหมือนกันแทบทุกอย่างเลยแหละ แล้วแถมใหม่กว่าด้วย แต่วันนี้ผมพาทุกคนมาที่หาดยูอิกาฮามะบีชนะทุกคนตรงเนี้ยมันเป็นจุดชมวิวภูเขาไฟฟูจิของเมืองคามากุระหลัก ถ้านั่งรถไฟสายเอโนเดนนะก็สามารถมาลงได้ที่สถานียูอิกาฮามะนะแล้วก็เดินมานิดเดียวก็จะเจอจุดชมวิวชายหาดกับทะเลที่มี background เป็นภูเขาไฟฟูจิโอ้ งดงามมากทุกคนตรงเนี้ยผมมาเจอน้องหมาพันธุ์ Border Collie ที่อยู่ท้องถิ่นนี้ด้วยนะแล้วก็เนี่ยผมเจอนกอะไรไม่รู้น่าจะเป็นนกอินทรีมั้งมันบินสวยมากๆบินต้านลมเป็นอะไรที่รู้สึกโอ้ดีมากๆเลยล่ะทุกคน Yes, sir.
คนตอนนี้เรากลับมาถึงโตเกียวแล้วนะ เราพักที่โรงแรม JR East Akihabara เลย อยู่ตรงสถานี JR Akihabara Station เลยนะ เมื่อกี้เราไปคืนรถที่นิโปริครับ ก็เสียค่า อี ที ซี card ค่าทางด่วนที่เราไปมาทั้งหมดทั้งสามวันนะ สองพันสี่ร้อย บาท แล้วก็ค่าน้ำมันหมดไป เก้าร้อย บาท ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะ เราขับไปเยอะมากๆหลายที่ทั้งชิซูโอกะ คาวากุชิโกะ วนรอบนั้นจนวนจนแทบจะทั่วเลย หมดน้ำมันไปแค่ เก้าร้อย บาท อยู่ข้างหน้า ข้างหน้าโรงแรมก็จะเป็นอย่างนี้เลย บรรยากาศ คือดีมากๆเลยนะ อยู่ตรงใจกลางเมืองเลยทุกคน เดี๋ยวเราเช็คอินโรงแรมแล้วก็เข้าไปดูกันว่าห้องจะเป็นยังไงนะ นี่ทางเข้าโรงแรม จริงๆถ้าเช็คอินเสร็จแล้วมันจะสามารถใช้คีย์การ์ดเข้าด้านข้างนี้ได้คนเดี๋ยวไปดูห้องกัน
นี่ฮะ ห้องสามหนึ่งเจ็ดที่เราได้โรงแรมอากิฮาบาระ ดูโอ้มีซิงค์ล้างมือโอ้มีอะไรดูผ้าให้มีที่แขวน ให้พร้อมกับรองเท้านี่ แล้วก็มีนี่ครับ โต๊ะให้เขียนหนังสือแล้วก็นี่ที่นอนครับที่นอนดูน่าจะนุ่มแล้วก็มีชุดนอนให้ตามแบบฉบับของญี่ปุ่นครับ และนี่คือแชนแชนแชนห้องน้ำที่ทุกคนรอคอยดู <laughs> ทุกคนโอ้ห้องน้ำดูดีเลยนะอ่ะแชมพู conditioner แล้วก็ครีมอาบน้ำให้ครบหมดเลยทุกคนแล้วก็ห้องน้ำนะข้อดีเขาแยกที่นั่ง ที่นั่งปลดทุกข์ห้องนี้ส่วนตัวเลยแยกกันนี่สุดยอด ทุกคนและที่สำคัญมีที่เป่าผมยี่ห้อนี่ไดไดสันเหรอผมก็ไม่รู้จักนะแต่แฟนผมบอกว่ามันแพงมากนี่หัวนอนเป็นแบบนี้เลยนอนของเรา นี่มีตู้เย็นให้ด้วย วิววิวห้องพัก วิวห้องพักด้านล่างนี่ โหคือออกไปนี่ มีครบหมดเลย อยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อมากๆนี่วิวด้านล่างนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเน็ตจะหมดมี Wi-Fi ให้ฟรีนะ โอ้อ่างอาบน้ำกว้างมากนี่ วางเท้าสบายเลยทุกคน ลืมบอกราคาห้องโรงแรมที่นี่นะสามใบเทาทุกคน ที่อากิฮาบาระ ที่นวดหลังให้ด้วยนะทุกคนที่โรงแรมโอ้โหนี่วางวางตรงนี้นะ วางกับเก้าอี้แล้วก็นั่ง
อ๋อ
นั่ง
ใช่ เออ เฮ้ย ดีสบายเลยอะ เครื่องนวดมันแบบหนุบๆหนุบๆก็สำหรับวันนี้นะ เราก็มาถึงโตเกียวเป็นที่เรียบร้อยนะ วันนี้เราก็ไปเที่ยวมาหลายที่นะทุกคน ก็เราออกจากชิซูโอกะตั้งแต่เช้านะ แล้วก็ มา คามากุระเมืองริมทะเลที่มีเสน่ห์มากๆเลย แล้วก็มีรถไฟสวยมากเลยนะครับ วันนี้ที่คามากุระลมแรงมาก แล้วก็เห็นคุณลุงฟูจิอยู่ไกลๆเนาะ เป็นวิวชายหาดชายทะเลที่เห็นคุณลุงฟูจิอยู่ไกลๆสวยสวยมากเลย ถ้าใครมาที่โตเกียวและมีเวลาไปที่คามากุระนะ ไปเที่ยวนะครับ ดีมากเลยบรรยากาศมันดีมาก แล้วก็สำหรับวันนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราคงต้องลากันไปก่อนนะ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปหน้านะ เป็นกำลังใจผมเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน คลิปนี้สำหรับวันนี้เดี๋ยวไปพักผ่อนเดี๋ยวลากันไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ว่าคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนนั้น ก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับ บ๊ายบาย
ทีเด็ดเลยโรงแรมนี้มีเครื่องฟอกอากาศของไดสันเขาด้วย ดู เพิ่งมาเปิดเจอเมื่อกี้นี่ และนี่ติดใจเครื่องนี้มากเลยดูมันเครื่องนวดหลังเนี่ยสุดยอดดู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 มันเคลื่อนนี่หนึบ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 ถ้าเอาหลังไปวางนี่นุ่มมากเลย แบบสบายสุดเนี่ยแถมให้อีกนิดนึงดูดิ เอ้ยอยากเอากลับบ้านเลยเครื่องนวดนวดหลังอะสบายมากเลยดูเนี่ยเครื่องโอ้โหสุดยอดเนี่ยเครื่องโอ้โห มันแบบนวดดีมากเลยเอาไว้ตรงเก้าอี้อะเออ